สวัสดีค่ะทุกคน อุ้ยคนเข้ามาดูตั้งเจ็ดคนเนี่ยอุ้ยสามสิบเจ็ดแล้ว ทุกคนรู้ไหมว่าหนูอ่ะกลับมาไลฟ์ในรอบแบบกี่ปีก็ไม่รู้ หนูแทบไม่เคยไลฟ์เลยจนหนูลืมไปแล้ว ว่าทำยังไง อ่าสวัสดี เฮ้ยมันกดทักทายคนยังไงอ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ เฮ้ย หนูชวนพี่ๆมา จอยไลฟ์ด้วยดีกว่า เฮ้ย สวัสดีนะพี่นิด พี่นิดมาดูด้วย เฮ้ย มันขึ้นว่า มีคนส่ง เอ่อ เฮ้ยพี่นิดจะมาไลฟ์กับหนูไหม ถามเฉยๆนะ ไม่อยากก็ไม่เป็นไร สวัสดี ทำหัวใจได้ไหม Oh my god มีหัวใจออกมา เพิ่งเคยเข้าไลฟ์พี่ยี่ หนูก็ไม่เคยไลฟ์ตัวเองเหมือนกันค่ะ แบบเคยแต่ว่าน่าจะหลายปีมากๆ แก้มน่าจับมาก มันคือฟิลเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ นี่ สองนิ้ว โอเค หนูเชื่อว่ามันต้องมีอะไรออกมา ลูกบอง มันต้องมีอะไรอีก ยี่หวาบอกรักหน่อย รักนะคะ รัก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  นี่พี่นิดจะไม่เข้าร่วมด้วยกันจริงๆหรอ เสียใจนะ ชอบยี่หวา ชอบสปาเกตตี้มาก ยี่หวาชอบสปาเกตตี้มาก ใช่ค่ะ หนู มันคืออาหารโปรดของหนูตั้งแต่หนูเด็กมาก แล้วหนูก็ กินมาโดยตลอด วันนี้หนูเพิ่งกินไปเองค่ะ ทำหัวใจ เอา เอาอีกก็ได้ค่ะ โอเค หนูจะทำหลายๆท่านะคะ มันมีท่าไหนนะ โอเค หนูทำทุกท่าแล้ว Hello ขอสามท่า โอเคค่ะ หนูจะ ทำให้ไม่ซ้ำกัน มันคืออะไรอะทุกคน เป่าแบบเข้าใจปะเป่าออกอะ อีกอันหนึ่งจับแก้มจับแก้ม โอเคค่ะหนูทำสามท่าแล้ว พี่ว่าเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ไหมอยากเห็นหน้าจริงๆ ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ นี่หน้าจริงๆหนูเองค่ะ เฮ้ยมันเอาฟิลเตอร์ออกยังไง แต่หนูไม่ชอบ หนูเอาปันๆดีกว่าค่ะ ขอ how to สอบผ่านหน่อย คือหนูจะบอกว่า ตอนอยู่ในห้องเรียนนะคะหนูแบบพยายามตั้งใจเรียนสุดๆเลยนะ แบบตอนที่มาเรียนวันแรกอะแล้วหนูก็ทำได้แค่วันแรกเท่านั้นแหละค่ะ ต่อมาหนูก็ ทำไม่ได้ แล้วหนูก็มาอ่านหนังสือวันที่ใกล้ๆสอบ วันนี้ไปไหนมาเนี่ย ไปกินข้าวมาค่ะ รีวิวพี่ๆในวง อุ้ย เฮ้ย คนพิมพ์มาเยอะเกินนะคะ หนูอ่านไม่ทัน ห้าหูแมวอ่ะ โอเคค่ะ อ้าวพี่พี่นิดขอไปแล้วเหรอ ฮะเดี๋ยวทำไมมันมีคอมเมนต์เต็มไปหมดเลย หนูจะอ่านอะไรก่อน ฮัลโหลพี่สีตา โอ้นี่คือพี่ ก็ หนูอยากรีวิวพี่ๆในวงนะคะ โอเค หนูจะรีวิว โอ้ my god หนูรีวิวครั้งแรก ในไลฟ์สด
สวัสดี เฮ้ย คือกดเลือกฟิลเตอร์ไม่ได้อีกแล้ว ทำไมอ่ะ เศร้าอ่ะ ยี่
ทำไมกดแล้วฟิลเตอร์ไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ว่าครั้งที่แล้วที่เข้าไลฟ์ถิงก็เป็นนะ จบ จบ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  สวัสดีค่ะทุกคน
อืม เอ้ย หนูค้างอยู่ที่รีวิวพี่ๆในวง
อ่ะ
โอเค หนูจะเริ่มจากพี่ พี่คนที่เข้ามาคนแรกค่ะ อ่ะพี่ถิงก็ได้ พี่ก้าวสวัสดี คือพี่ถิงนะคะก็ หนู จำได้แต่แบบเลี้ยงเฟรนช์ฟรายให้หนู แล้วก็ <laughs> ไม่มีหลายอย่างอยู่ก็คือตอนที่หนูเข้าไปใช่ไหมเขาจะมีเอกลักษณ์ในการพูดแบบพูดในเนือยๆแล้วหนูก็เริ่มติดมาแล้ว หนูพูดจริงแต่ก่อนหนูไม่เป็นนะแบบพี่ถิงก็จะพูดแบบ แก สวัสดีนะหนูก็เริ่มแบบเอ้ยอุ๊ยพี่ก้าวหนูลืมรับ sorry
ทำไมถึงเลือกฟิลเตอร์ไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะมันไม่มีแบบปุ่มแบบหน้าเหรอ
มันมีแต่ว่ากดอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย
โอเค
นั่น อิมมี่อะ
ฉันได้ยินนะถิงบอก
ฟังอยู่
ตัวแรงมาแล้วค่ะทุกคน
ถิงบอกฟังอยู่นะ อุ้ยทำไมดูพวก
อืม
เข้าแกทำไมมันไม่
ฉันกดฟิลเตอร์ไม่ได้อีกแล้วแก send help
วายกากอุ้ยขอโทษขอโทษ
สองคนนี้อยู่ด้วยกันเหรอทำไมอ่ะ
จะต้องมาลองจีน ทุกคนเห็นไหมคะ
อุ้ยฟิลเตอร์ไหนอ่ะ
ขอนั่งด้วยดิ
เอานั่งยังไงอ่ะ
แล้วอิมมี่อ่ะ
เราไปหาที่นั่งไหมหรือแกจะเล่นเกมอ่ะ
ไม่มีที่นั่งอ่ะ
พี่หวานรีวิวต่อเร็ว
ก็ต่อเหรอโอเคหนูขอคิดก่อนนะ พี่อิมมี่นี่ทุกคนหนูแบบรีวิวพี่ๆในวงอยู่ ครั้งแรกในไลฟ์เลยนะ พี่อิมมี่แบบตอนที่หนูเข้ามาแรกๆใช่ไหมหนูแบบไม่พูดเลยยิ้มอย่างเงี้ย แล้วพี่ๆเขาก็ชวนคุยกันไปแล้วพี่อิมมี่ก็แบบ คุยว่ายี่หวาเหงาไหม แบบให้พี่แบบอย่างงู้นอย่างงี้ให้ไหมนี่นั่นแบบก็ชวนคุยแบบเป็นคนที่แบบเป็นห่วงหนูมากเพราะว่าหนูแบบไม่พูดเลยเลยก็เลยกลัวหนูเหงา แล้วก็เอาขนมพี่ก้าวอย่าทำอย่างนี้นะ
เออ มาแล้ว มาแล้ว
สู้ฉันนะ
ตีเก้า
พี่ทำอะไรยี่หวา คน เสียงนะคะคำเตือน
อืม เอาพี่มี่ก็
โอ้ย
เอาขนมมาตลอดแล้วหนูก็กินใช่ แล้วใครต่อนะคนที่มา
ยี่
กินอะไรอ่ะ
พี่จะต่อพี่จะต่อ
ฉันเอง
พี่นิด พี่นิดใช่ไหม ตอนหนูเข้ามาเขาเป็นคนที่แบบใจเย็นชาหน่อยแบบเฉยๆไม่ค่อยมีอารมณ์ความรู้สึก
จน
ใช่แล้วจำได้ พี่พี่ก้าวอ่ะถามว่าพี่นิดแกรักฉันไหมพี่นิดบอกว่าทำหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็เฉยๆใช่แล้วเขาก็แบบ
ขอลาออก
อะไรนะ
ขอลาออก
<laughs> แล้วพี่นิดก็เป็นคนที่จะละเอียดเรื่องการเต้นใช่ไหมเวลาคนอื่นเอ้ยไม่ใช่เวลาถ่ายคลิปแล้วมาดูเก็บรายละเอียดการเต้นพี่นิดก็จะแบบ เฮ้ยขอย้อนใหม่ย้อนใหม่แล้วก็แบบยี่หว่าตรงนี้นะเต้นอย่างนี้นี่ ก็จะแบบละเอียดมากต่อมาก็คือ พี่ ก้าวนะคะเขาก็จะเป็นคนอย่างนี้ทุกคนดูเนี่ยเขาก็ทำอย่างเงี้ย
อะไร
ว่าเวลาอยู่ในห้องเต้นก็จะชอบทำท่าอย่างนี้
อะไรดีๆอ่ะไม่เคยสอนน้องอ่ะ
ฉันไม่ได้สอนน้องแต่น้องทำเอง
แล้วแบบตอนเข้ามาแรกๆอ่ะแบบพี่ก้าวก็ก็เริ่มกวนหนูแล้วนะก็เริ่มแบบแกล้งเล่น อะไรอย่างนี้สอนให้สู้คนแต่สู้กับอันนี้คือคำพูดของพี่พี แล้วก็ <coughs> พี่ก้าวเหรอคิดไม่ออกแล้ว <laughs> เขาก็
คนอื่นพูดเยอะมาก
เป็น ไม่ก็พูดเท่าๆกันไง เออ พี่ก้าวก็จะเป็นตัวแรงหน่อย แล้วก็พูดเสียงดังหน่อย
ขยายความคำว่าตัวแรงเดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
แบบ แบบก็พูดเสียงดังๆแล้วก็แบบ อย่างเงี้ยแล้วก็ตาโตแล้วก็แบบขี้แกล้งนั่นแหละหนูก็
ตาโต
ใช่
แกดูไม่ใช่ เออ ทุกคนจริงๆก็เป็นคนดีนะแต่ว่ากับยี่หว่าแค่ชอบแกล้งเฉย
อืม พี่นิดสวยมากอุ้ยมีคนคอมเมนต์อุ้ย่
เอ้ยขอบคุณคะ
ฟิลเตอร์ดาวประจำตัวก้าวหายไปไหน
ๆ ไม่
แกเป็นอะไรเอ่ยเต้าหู้เหรอ
กระดาษ มันเป็นจานอะแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้อะ มีอันนี้ด้วยแก อุ้ย
เฮ้ยแบ๊วเกินแบ๊วเกิน
ไม่เอา
ทุกคนคือจะบอกว่าวันนี้ก้าวเสียงดังมาก คือวันนี้เราขับรถไปที่ที่เราไปไหว้พระกันมา SNS
ใช
แล้วในรถอะมียี่หวา
่
มีนิดมีเกล้าวอะไรก็ไม่รู้คือก้าวเสียงดังมาก
ใช่
แล้วหนูขับอยู่อะต้องเอามือหนึ่งมาปิดหู
ทุกคนฟังทุกคนฟังนะ
แกแก้ตัว
มีคือทุกคนเสียงดังอะเสียงดังทุกวันแต่ว่าที่วันนี้เสียงดังเป็นพิเศษเพราะว่าทุกคนคือ คือ เออก้าบอกว่าให้พี่นิดอะไปจอดรถใช่ไหมเอ้ยไปจอดรถตรงนี้ ทำไมมีที่จอดรถแล้วไปจอดรถอะแล้วคือแบบทุกคนเข้าใจป่ะว่าตรงเนี้ยมันเว้นอยู่มันเว้นที่ไว้ก็คือจอดได้คันเล็กๆคันนึงอะแต่ว่าพี่เต้ย
ยี่หวาหยุดยี่หวาทำดี
เล่าต่อ เล่าต่อแล้วก็คือแบบคือแบบแต่รถพี่นิดอะมัน ใหญ่เกินคันช่องนั้นที่จะจอดได้แล้วแบบ ก็ก็เลยแบบเฮ้ยแล้วทำไมไม่ทำไมต้องเว้นไว้ว่างขนาดนั้นนะคันนั้นทำไมเขาไม่แบบ เข้าใจปะเข้าใจไหมถิง
อืม
เห็นไหมทำไมแบบไม่เข้าไปมันจะได้ได้สองคันอ่ะทุกคนคือ
ๆแต่ฉันคือผู้เสียหาย
แต่ฉันไม่ได้ไปตะโกนด่าเขาสักหน่อย
ฉันคือหูดับไปหนึ่งข้าง
เฮ้ยมีคนคอมเมนต์ว่ากล้าวเท่ากับลำโพง
เออขออืมค่ะ เฮ้ยวันนี้จริงๆถ่ายบล็อกนะทุกคน
ใช่
ก็อย่าลืมไปดู
ก็ถิงถิงจะตัดออกมาวันไหน
อ๋อฉันเป็นคนตัดเหรอเดี๋ยวก่อน
เอ้าก็เป็นคน
มันอยู่ในเครื่อง
ถ่าย
พิธี
เออ
เดี๋ยวตัด
ถ้าทุกคนไม่ได้ดูก็แปลว่าถิงถิง ไม่ตัด
ใช่
โอ้เปรี้ยวมาก
พี่นิดเรียบร้อยมาก
จริงเหรอ
จริง
แต่ปกติก็เป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้ว ไหม แกแล้วมันมีเสียงแบบ ตึ้งเคยได้ยินไหมแบบ ตึ้งอ่ะ
ก็คือ
อุ้ยแต่ตั้งแต่เปิดปีใหม่มาพี่นิดดูเป็นคนแบบ
คนใหม่ คนใหม่ใช่ไหม
เออ
ปีใหม่คนใหม่
เออ จะเป็นคน อะไรอะ อยาก เป็นเอเลี่ยนสีอะไรกัน
คำถามอะไรเนี่ย
คำถามอะไรไม่รู้ตอบสิตอบ
แกไม่เอามาเปิดให้คุณมันบังหน้าฉันอะ
เอาก็ละอ่ะ
ถ้าต้องอยู่กับคนในวงหนึ่งเดือนจะเลือกใครคะ
ยี่หวาค่ะ รู้สึกว่าสงบ
ฉันไม่สงบหรอฉันว่าฉันก็สงบนะ
ค่ะ ดีกว่า ไม่อยู่กับตัวเองจบ
ไม่เคยได้อยู่กับฉันกันบ้างเหรอ
ไม่ ฉันว่าฉันต้องใส่หูฟัง
ต้องแบบใส่แบบ noise cancellation
หรืออยู่กับพี่นิดละกัน
เฮ้ย
เพราะว่า เออใช่ใช่
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรยี่หวะ
เพราะว่า มีของกินอะที่หนูชอบ ไอ้ตอนที่หนูไปไปหาพี่นิดอะแล้วก็ได้กินของที่ชอบ
หนูชอบทุก
อ๋อ ไม่ไม่ได้อยู่ในห้องแต่ว่าเดินไปซื้อกินปะใช่ไหม เออ เออฉันก็ถ่ายบล็อกยังไม่ได้ตัดเลย
เนี่ยหนูต้อง
แล้วอิมมี่ไปไหน
ฟัง
เอมมี่เพิ่งกลับไปด้วยซ้ำ เล่นมุกให้ฟังหน่อย ไป พี่ฤทธิ์ขอหนึ่ง
ฉันเหรอ ยี่หวาดีกว่ายี่หวา
เฮ้ยเดี๋ยวนะขอคิดมุกก่อน
คิดหรือ search
คิดมุกก่อน
ไปถิงขอหนึ่งมุก
ฉันไม่ได้ยินแก
ตอบได้คืออะไรอ่ะ
เออว่ะ
เออ พี่ถิงอยากแกล้งพี่ก้าวเออ
โห
เฮ้ยมีมุก
อ่ะ
เอ้ยมัน หายไป เจอแล้
มีมา
ว แดดร้อนที่แยงตาไม่เท่าเธอที่ยิ้มมาแล้วแยงใจ ตลกใช่ไหมล่ะ
ชอบหยุด เอาตัวรอดเก่งมาก อุ้ยมีคน
คือ
อ่า
ยี่หว่าต้อง ยี่หว่าต้องไปเรียนกับคุณพ่อใหม่หรือเปล่าเอางี้
เออ
พ่อโจ๊กอ่ะ
ไหนฟังมุกคนอื่น
ฉันอะเวลาอยู่กับพ่อโตอะคือเล่นมุกกันแค่สองคนอะ ยี่หว่าคำอย่างเดียว เฮ้ยเสียงมันฟินมากเลยอะ แกแกนั่งได้ไหมเนี่ย
ฉันนั่งได้
ตลกหน้าพี่ก้าว
คือไม่ต้องอ่าน คือ เอออืมละ ขอโทษค่ะ
พี่พี่คะหนูสอบติดม สี่แล้วเก่งมาก
Happy birthday
ฮะ
สีเฮ้ยมงเฮ้ยคนเฮ้ยใครคิดมุกคะ
ฮะ
เอ็ม
ที่เราเล่นงานชินจังปะ
อ๋อเออ
อ๋อ
พี่นิดเหรอ แกคิดปะ
ฉันมั้ง
เฮ้ยทำไมมันขึ้นด้วยอ่ะ
ไม่รู้
ทำยังไง
ต้องอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะถิงหรือว่าฉันต้องเอาฟิลเตอร์ออกเหรอ
ไม่น่านะ
เย้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
แกไม่อัพโหลด แกไม่อัปเดต
อ๋อเครื่องฉันนี่นาเออ
เฮ้ยพี่นิชหยุดเป็นหุ่นยนต์นะมีแต่คนคอมเมนต์ว่าพี่นิชเป็นหุ่นยนต์
ต้องทำยังไงอ่ะ ฉันจะอยู่
พี่หวา
อย่างนี้ทำไร
ฮะอะไรนะ
พี่หวาอยู่เท่าไหร่
อา ยุสิบสี่ค่ะปีนี้หนูสิบห้าแล้ว
ว้าว นาง
เป็นสาวเป็นสาว
ถ้าสิบห้าก็เป็นนางสาว
อ๋อตอนนี้เป็นเด็กหญิงเหรอ
ใช่
โอ้ my god มีใครยังไม่เต้นลอยทะเลแถวแถวนี้ค่ะแถวแถวนี้
พี่ถิงพี่ถิง
ปอซีเคร็ต
เอาหูฟังมาดิ หยอด
โอ้โห
ไปเอาโทรศัพท์ตัวเองไปไลฟ์ตรงนู้น
แกไล่ฉันนะที่เป็นห้องฉันนะ ทุกคนจะรอดูค่ะ ว่าใครเป็นตัว secret
นี่พี่ถิงเต้นลอยทะเลหน่อย
ได้ แหละ
อยากเม้นบ้างเอฟ
คือฉันเต้นเป็นนะ
ซีพี่นิดค่ะ เอฟ ซี พี่ยี่หวา เอฟ ซี พี่ถิง เอฟ ซี พี่อิมมี่ค่ะ
แล้วฉันแบบเม้นกดอะไรไม่ได้เลยบนหน้าจออะ
พี่นิดเป็นหุ่นยนต์ขยับซ้ายขวาค่ะ เอ้าแล้วขยับจริง เฮ้ยยี่หวาเหมือนมาก
อะไรเย่
ก้าวอยู่ห้องถิงค่ะตอนนี้ ทำไมมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยี่หวาสวยมากขอบคุณค่ะ
ขอชื่อเมนูน้ำที่ชอบคนละเมนูหน่อยค่ะ
เอิ่ม น้ำเปล่าแล้วก็ เออ แล้วก็ชอบน้ำที่มันหวานหวานอ่ะ
น้ำแดงเหรอ
ทุก ไม่ที่มันเป็นแบบ แบบแบบไม่รู้อ่ะแบบนมใช่ป่ะแล้วมันก็หวานอ่ะ
นม หวาน
นม
ใช่
สดอะนมสดใช่ไหมที่พี่ก้าวสั่งอะใช่ปะ
ใช่แล้วหนูก็ชอบกินทุกอย่างเลยที่เป็นน้ำแล้วมันก็หวานอ่ะ
เออ พี่ก้าวก็ชอบนมสดกับโกโก้
เออเออชอบโกโก้เหมือนกัน
ก็ แล้วก็ น้ำมะนาวอ่ะมะนาวโซดมะนาวโซดามะนาวน้ำผึ้งมะนาวโซดา
แล้วพี่นิดกับพี่ถิงล่ะ
ชอบนมปั่นโอริโอ
เอ้ยเหมือนกันของโปรด
มาก
เตี้ยน
ใช่ของโปรดหนูหนูรู้แล้วว่าอะไรคือของโปรดหนูทุกคนอันนี้คือของโปรดหนูเองค่ะ
ไปพี่ถิง พี่ถิง
ชอบกินเอ่อน้ำมะตูมค่ะ
เออ
คือ
วันนี้
แบบมีแต่คนทำมีแต่คนแบบคิดว่าฉัน
เอ้ยฉันลืมฉันไม่เคยกินฉันว่าจะชิมของแกลืมชิม
เฮ้ยมันอร่อยนะ
คือมันอร่อยมากแต่ว่าแบบทุกคนคิดว่าหนูแปลกที่หนูกิน
มันเป็นยังไงอะเปรี้ยวเปรี้ยวเหรอ
แต่ คนแบบชอบชอบมองหน้าฉันตอนที่ฉันสั่งแบบ มันอร่อยนะเว้ย
น้ำมะตูมฉันชอบกินเนี่ยใบเตยอ่ะ
อืมมันเตยก็อร่อย
ใบเตย
ฉันชอบเก๊กฮวย
เหมือนกัน อร่อยเหมือนกัน
เออฉันกับถิงกินเก๊กฮวย
จริง
สุดยอด
เออเหมือนกัน
โค้เป็นพี่นิดหน่อยค่ะ แกแกทำหัวใจแกทำหัวใจ
อืมจริงๆค่ะทุกคน
ใช่พี่นิดชอบทำอย่างนี้พี่นิดพี่นิดคือ introvert
อืม ทำไมเงียบอ่ะ
ฉันกำลังอ่านเม้นต์อยู่
รอทุกคนคอมเมนต์มาค่ะ จะอ่าน
พี่นิดอายุเท่าไหร่คะ
สิบแปดค่ะเพิ่งจะสิบแปด
โอ้โห liar
เปล่าที่ว่า
เอ
แก
อ พี่นิดอายุ ยี่สิบสองปะ
ใช่
ปีนี้ยี่สิบสามปะ
ใช่
โอ้
นี่หรอ
ยี่หว่า
คือแม่ แม่ฉันทักมา แม่ฉันถึงแล้วหรือเปล่า
น่าจะนะมันใกล้บ้านแกอะ
ใช่คือจริงๆอ่ะฉันจะบอกว่าเพิ่งจะสิบแปด
เพิ่งจะสิบแปด
เมื่อสี่ปีที่แล้ว
SNS ชื่อด้อมตุ๋ยมะตุ๋ยตุ้ยติ้วดีไหมคะ
หนูหนูอ่านด้วยอ่ะเก่งอ่ะ
แก รู้ได้ไงว่าอ่านถูกอ่ะ
นี่ไง
พี่ก้าวน่าจะเป็น
ตุ๋ย
introvert นะคะใช่หรอ
จริงค่ะ
โอ้โหพี่นิดอยู่มไหนมสอง
เท่าหนูเลยนะคะ
แก
หรือเขาหมายถึงมหาลัยหรือเปล่า
มันมาแล้ว
อ๋ อ
อยู่มสองค่ะ
ชอบภูเขาหรือทะเลคะ
มา
ชอบทะเลค่ะ
ทะ เลค่ะ
ทะเล
ทะเลมันแบบ สงบอ่ะ
โอ้อยากไป
ภูเขาก็สงบ
อยากไปทะเลแบบช่วงหน้าหนาวอ่ะมันแบบ
เฮ้ยหนูไปมาแล้ว
หนาวปะ
เป็น ไงบ้าง
panic panic
หลุดเลยเกิดอะไรขึ้นยี่หวา
แฮกเกอร์ตอนเนี้ยกำลังแฮก อ๋อ หรือเครื่องถิงหรือเปล่า
เครื่องหนูด้วย
คู่กัดใน เอส เอ็น เอสจริงๆแล้วไม่มีคู่กัดค่ะเพราะว่าก้าวอ่ะตีกับทุกคน
เก้าอีก แล้วเป็นเก้าอีกแล้ว
แต่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะ มันคือก้าวกับอิมมี่ค่ะ
อิมมี่ชอบเถียงอ่ะทุกคน
<laughs>
เถียงแล้วแบบเถียงในสิ่งที่รู้อยู่แล้วอ่ะคือแบบเวลาเถียงท่าเต้นกันอ่ะ อิมมี่พูดซ้ำในสิ่งที่พูดไปแล้ว <laughs> ตลกมาก
ตลกอ่ะ
แต่ว่า ไม่ไม่ได้กัดกันแบบทะเลาะกันอะทุกคน
เขาชอบทะเลาะกันค่ะ
ไม่ได้ทะเลาะ
เขาชอบกัดกัน
เขาเรียกว่า
ลิ้นกับฟัน
กัน
แกรู้จักลิ้นกับฟัน
ก็แก
เล่
ไหม
นกับฟัน
พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่อะ
ก้าวโดนบ่อยจัง ก้าวเป็นตัวโดนทุกคนใน เอส เอ็น เอส ก็คือก้าวผิดเสมอ ไม่ว่าอะไรจะผิดก็จะโทษก้าว ยี่หว่าเต้นผิดก็จะบอกว่า เนี่ยเป็นเพราะก้าวไง
มันก็ <laughs>
วันนี้โดนแล้ว ยี่หว่าผิดบอกว่า เนี่ย เป็นเพราะก้าวเลย
เพราะว่าก้าวยืนอยู่ใกล้น้องไง
ไม่ ไม่มีอะไรจะพูดค่ะ
<laughs> ยี่หว่าเป็นเพราะก้าวจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะไม่มีอะไรจะพูดค่ะ
อัน นั้นคือเขาค้างปะหรือว่า
เขาค้าง
เฮ้ยจบแล้ว
ความผิดเขา
<laughs>
<laughs> พี่ พี่ถิงเข้าร่วมแล้วแสดงว่าพี่ก้าวต้องเป็นอะไรสักอย่าง โอเค เรา ค้าง สวัสดีค่ะ
พี่ก้าวตอนนี้สวยมาก เอ้าไปแล้ว ทำไมล่ะ เน็ตห้องถิงเหรอ
เออไม่รู้แต่ว่าอุ๊ยเรามาเล่นฟิลเตอร์แบบน่ารักน่ารักดีกว่า
<laughs> ตกใจนะ กดฟิลเตอร์ไม่ได้
อุ๊ย I don't care อุ๊ย พี่พี่ถิงส่งมาแล้ว
ยี่หว่าอยากกระพริบตานะอ้าวไปแล้ว
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
เกิดอะไร ขึ้น
แม่คือแม่โทรมา
บ๊ายบายทุกคนกลับแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
กลับไป
เออ
จะไปไลฟ์บนรถไลฟ์บนรถเหรอโห ลำบาก
ไป ด้วยดีกว่า
อ้าว
ทิ้งยี่
เราจะไปกันแล้วใช่ไหม
จริง
บายบายยี่หว่า
ไปด้วย
ยี่หว่าทำอะไร
พี่นิดจะไปแล้วใช่ไหม
กดปิด ไม่ได้ด้วยซ้ำ หนึ่งสอง
อ่ะอันนี้คือ หนูหรือพี่นิดค้าง ทุกคนยังเห็นหนูอยู่ใช่ไหมคะ ทำไมในเครื่องหนูคือพี่นิดค้าง แต่หนูจะยังไม่ออกไปหรอกค่ะทุกคน เหลือหนูคนเดียวแล้ว หนูจะอ่านเม้นต์จนวินาทีสุดท้ายค่ะ ใครอยากคุยอะไรกับหนูพิมพ์มาเลย หนูไม่มีอะไรจะพูดค่ะทุกคน หุย หนูไปแล้วดีไหมนะ ไปแล้วดีไหมนะ หุย อายุสิบสองเป็นมัมมี่ ได้ไหม ได้อยู่แล้วค่ะ ห่างกันแค่สองปี สามปีนี้สิบห้าสิสามปีก็เป็นมัมมี่ได้ ได้พี่ ว่าไม่ใช่ โอเคค่ะทุกคน